สวัสดีค่ะ Su Chano จากซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ กลับมาวันนี้มีเรื่องเล่าก่อนนอน คือได้เวลานอนแล้วแต่ยังไม่ง่วงไงก็เลยออกมาจัดรายการเรื่องเล่าก่อนนอนก่อน คือมีประสบการณ์ขำๆสนุกๆในการใช้ภาษาอังกฤษที่ออสเตรเลียเนี่ยแหละค่ะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะคือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ใช้ภาษาผิดเข้าใจภาษาผิด แต่ว่าหลังจากนั้นก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนเนาะผิดเป็นครู แล้วก็จำได้ไม่มีวันลืมเลย คือมีวันหนึ่งค่ะที่ทำงานนะ ช่วงเวลาพักเที่ยงเนาะเราก็ถือโอกาสไปจ่ายตลาด ซื้อของใช้ส่วนตัวที่ห้างคือห้างเนี่ยจะอยู่ไม่ห่างจากที่ทำงานไงพอเรามีเวลาเราก็แวะไปซื้อของส่วนตัวเพื่อนคนหนึ่งเขาฝากซื้อ red pepper ว่าเงี้ยเราก็เออ red pepper ก็ red pepper ไม่ได้ถามไถ่ว่ามันคืออะไรไงก็คิดแค่ว่าก็แค่ red pepper อ่ะมันมี black pepper มันมี white pepper มันก็ต้องมี red pepper เป็นธรรมดาแหละยังไงก็ต้องหาเจอใช่ไหมก็ไม่ได้ถามไถ่นางว่ามันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงลักษณะพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือไม่ได้สงสัยเลยสักนิดเดียว พอไปถึงห้าง ก็เป้าหมายแรกก็คือซื้อของที่เพื่อนฝากนะ ก็ตรงดิ่งไปที่แผนก herbs and spices คือเป็นแผนกขายเครื่องเทศใช่ไหมก็ตรงดิ่งไปเลยนะ มันก็จะมีชั้นวางของเป็นมุมเครื่องเทศโดยเฉพาะ เราก็หาดูทั่วทั้งชั้นเลยนะ ไล่ดูไล่อ่านทุกซองทุกขวดเลย ก็มาเจอพริกไทยดำมั่งเจออะไรสารพัดเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีอันไหนที่เขียนว่า red pepper ไง เราก็นึก เอ๊ะ หรือว่าไอ้ red pepper ที่นางพูดถึงเนี่ยเขาหมายถึงไอ้เจ้าผงปาปริก้าหรือเปล่านะอะไรเงี้ย ก็คือไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรไง สุดท้ายก็เลยถ่ายรูปเนี่ยส่งไปให้นางดูว่าสิ่งที่นางต้องการน่ะมันคืออันไหน แค่นั้นแหละค่ะ หลังจากที่ดูรูปนะนางคงเห็นรูปอะแล้วก็โทรกลับมาทันทีเลยนะ พอเรารับสายปุ๊บนี่นางแบบว่าขำก๊ากเลยค่ะ แล้วนางก็บอกว่า "Are you kidding me? You went to the wrong section. Go back to the veg and fruit shop. It is what you call capsicum. I want the red one, please." พอได้ยินนางพูดว่า capsicum แค่นั้นแหละเรานี่ถึงกับเอ้ย oh my god ลืมไปได้ไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ย ก็เลยต้องขอโทษนางบอกว่าเฮ้ยเข้าใจผิดไปแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย จากนั้นก็ย้อนกลับไปที่แผนกผักผลไม้นั่นแหละ คือจริงๆแล้วนะ รู้นะว่าสิ่งเนี้ยเขาเรียก red pepper ดูรายการ cooking show มาก็ไม่น้อย ก็เห็นเห็นอยู่ว่าฝรั่งทางอื่นนะ ทางฝั่งอเมริกันทางฝั่งอังกฤษเขาเนี่ยเขาจะเรียกไอ้เจ้าตัวเนี้ยว่า pepper มีแต่ที่ออสเตรเลียเนี่ยแหละที่เรียกว่า capsicum ก็เลยเออเดินย้อนกลับไปที่แผนกผักผลไม้นี่แหละ โอ้โหวางเป็นชั้นเลยค่ะ เรียงรายเลยตั้งแต่สีแดง สีเขียว สีเหลืองเนี่ย นางบอกว่าเอาสีแดงเนี่ยก็เลยแบบอ่ะหยิบสีแดงให้นางไปนั่นแหละคือสิ่งที่นางเรียกว่า red pepper ในขณะที่ออสเตรเลียเขาเรียกว่า red capsicum นี่ถ้านางพูดว่า red capsicum นะเราก็ไม่เออละ แต่คือนางเป็นแบบว่าครอบครัวเขาเนี่ย ย้ายมาจากทางฝั่งอังกฤษนะเขาก็เลยติดคำพูดตรงนั้นมาด้วย ซึ่งมันก็ไม่ผิดไงเขาก็จริง ๆ เขาก็พูดกันทั้งสองคำนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราได้ยินหรือว่าส่วนใหญ่ที่เขาพูดกันเนี่ยก็คือคำว่า capsicum แต่มันก็คือสิ่งเดียวกัน อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะขำๆความผิดพลาดเปิ่นๆนิดนึง แล้วก็จำได้ไม่มีวันลืมเลยแหละ ถ้ารู้กันแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องขำๆเนาะแต่ถ้ายังไม่รู้ก็ถือว่าออกมาเล่าประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันความรู้แล้วกันค่ะ เอาเป็นว่าขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบคลิปนะคะสำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนวันนี้ก็คงพอแค่นี้ค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ